สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังในท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวหนุ่มกรรชัยฝากข้อความถึงดิวอย่าหาทำอีก หลังพลุอันตรายถึงชีวิต เรียกได้ว่าเกิดกระแสดราม่าทำเอาทวิตเตอร์ถล่มยับจนแฮชแท็กดิว อิสราติดเทรนด์อันดับหนึ่งข้ามคืนเลยเมื่อแฟนหนุ่มของดิวอย่างเซบาสเตียนทำเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยการจุดพลุ ฉลองตอน4 ทุ่มสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ทั้งนี้ในอินสตาแกรมของดิวต่างมีชาวเน็ตหลายๆคนเข้าไปคอมเมนต์ถึงเรื่องราวเดือดร้อนที่เกิดขึ้น ซึ่งดิวได้ขอโทษผ่านคอมเมนต์แต่ก็ดูเหมือนว่า ประเด็นดังกล่าวยังไม่จบสิ้นซึ่งในวันนี้แฮชแท็กดิวอิสรายังคงขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับที่2ของประเทศไทยอยู่ ล่าสุด ในรายการข่าวเที่ยงวันทันเหตุการณ์ที่หนุ่มกรรชัยและหมวยอิสราเป็นผู้ดำเนินรายการอยู่นั้นหนุ่มกรรชัยได้พูดว่าตอนนี้ เหมือนเป็นเทรนด์คนมีสตุ้งสตังก็จะจุดพลุฉลองวันเกิดให้แฟน แต่ก็ต้องดูด้วย ถึงความเหมาะสมการขออนุญาตให้มีได้แต่มารยาทก็ต้องมีตามด้วย หลายคนไม่สบายใจกับคำขอโทษถ้าเป็นไปได้ต้องออกมาพูดคุยขอโทษด้วยความจริงใจชี้แจงข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นห่วงเราเองก็รู้จักกันด้วยเหมือนกันเพราะอยู่ในวงการเดียวกัน ก็บอกผ่านทางนี้แล้วกัน ว่าเมื่อเช้ากะว่าจะโทรไปคุยแต่ได้ยินข่าวว่าน่าจะไม่สบายเลยเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยโทรไปอย่าหาทำเพราะชาวบ้านเขาไปไหนไม่ได้อยู่แล้วเครียดอยู่กลางคืนเข้านอน ชานเมืองต่างจังหวัดเจอเสียงแบบนี้คนโรคหัวใจวายได้เลยนะเจ้าหน้าที่อนุญาตแล้วได้ไปบอกชาวบ้านเขาด้วยหรือเปล่าว่าจะจุดพลุ เป็นกำลังใจให้แต่พลุจุดมาก็สว่างสวยงามแต่มันก็ดับได้เหมือนกัน หนุ่มกรรชัยกล่าวถึง เรื่องนี้ทางปลัดบอกว่ามีการปฏิบัติตามระเบียบทุกอย่างขอให้ย้อนไปดูการจัดงานมีการร้องเพลงตามระเบียบก็บอกว่าเป็นออกนอกเคหสถานที่บ้านต้องใส่หน้ากากท่านปลัดต้องกลับมาดูด้วย ขณะที่ชาวบ้านเผยว่าเหตุการณ์เมื่อวันอาทิตย์ตอน4 ทุ่มเสียงพลุดังไปถึงถนนสายเอเชียระยะทาง10 กิโลเมตรโดยเวลาดังกล่าวเป็นเวลานอนถ้าจะจุดก็จุดน้อยๆหน่อยก็ได้ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ